คดีนี้เหยื่อกระสุนเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ดังนั้นการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงอยู่ท่ามกลางการจับตามองของชาวบ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นมีข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นถึงสาเหตุการฆาตกรรมในครั้งนี้ แต่ว่าหลักฐานที่มีอยู่ในมือนั้นยังไม่เพียงพอนะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ในดับสนองแค้นครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ดอกไม้จันทร์ส่งวิญญาณครั้งสุดท้ายให้กับสองสามีภรรยา นายอัมพรและนางไพฑูรย์ทองแท้ ความสูญเสีย ความโศกเศร้า และความสงสัย ระคนกันไปในความรู้สึกของคนในครอบครัว ใครที่ซุ่มยิงพวกเขาเสียชีวิตคู่
นั่นแหละนึกกับตัวเองนะว่าไทยไทยก็ต้องตามกับกลัวเราปันนี้ได้ปะนั้นเนี่ย
เช้ามืดวันที่ สิบสอง กันยายน ตำรวจภูธรทุ่งสง รับแจ้งพบศพถูกยิงเสียชีวิต บริเวณถนนในหมู่บ้าน ตำบลนาหลวงเสน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนมากเนี่ยหลังจากตีสามตีสี่ช่วงนั้นคนจะออกกรีดยาง แล้วจะใช้เส้นทางนั้นเยอะ มันเป็นเส้นทาง มันทะลุเชื่อมระหว่างหมู่บ้านด้วยอะไรด้วยเป็นเป็น มันเป็นถนนซอยก็จริงแต่มันเหมือนกับสายหลักนั่นแหละมันไม่ใช่ที่เปลี่ยวประมาณตีสี่ครึ่งก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัด เสียงปืนดังขึ้นสามนัดก็สักประมาณห้านาที ก็มีคนมาเจอเจอก็โทรมาหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไปในที่เกิดเหตุเลยในจังหวะนั้น
ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนายอัมพรทองแท้ ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาว เข้าที่บริเวณลำตัวด้านซ้ายและมือขวา เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ข้างกันพบนางไพฑูรย์ทองแท้ภรรยา ถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกัน กระสุนเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย เธอเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
แต่ไปถึงก็เห็นผู้ตายเป็นผู้ชายเนี่ย นอนอยู่กับที่แต่ผู้หญิงนี่ยังมีสติ ก็เลยเรียกรถมูลนิธิ ผู้หญิงส่งโรงพยาบาล แล้วก็แต่ว่าผู้หญิงก็ไปถึงก็ไม่ถึงโรงพยาบาลหรอกไปเสียครึ่งทางเห็นมูลนิธิบอกประมาณครึ่งทางก็เสียชีวิต แต่ผู้ชายนี่เสียชีวิตตรงที่เกิดเหตุ
ก็ ซี่ขึงเพราะว่า อ่าน่ะอ่านแกมาแกโรงมาคนนั้นตู่โบแกว่าปอนตุยิง
อืม
ถึงก็มาถึงตุตามว่า ใจถึงก็พอรู้ถึงก็ปีก็ไปแกตีซอกแกนอนอยู่แล้ว
เรารู้ได้ยังไง
ปีก็ ไปตึงปีก็ซอกกันนะไม่รู้ว่าเยาคนได้คนดีต่างเมต่างพอพอนอนอยู่ตรงนั้นทั้งสองคน อันนี้
ซึ่งแม่ไม่ได้โรงพยาบาลไหม
ตึงแม่นแกก็คือว่าตรงใจว่าแกก็ ไอ้ไม่ตันนะนะอาบอาบ ตึงก็บอกว่าตรงไม่ตึงตรงบ้านไม่ตึงสิบห้านาทีก็ก็ถูกกลับมาบอกว่า แกเสียแล้ว
ที่เกิดเหตุพบอุปกรณ์กรีดยางกระจายอยู่ที่พื้น สอดคล้องเมื่อข้อมูลระบุว่าเขาทั้งสองมักออกไปกรีดยางในช่วงสี่นาฬิกาของทุกวัน แล้ววันเกิดเหตุพวกเขาออกจากบ้านได้เพียงสิบนาทีก่อนจะถูกยิง
ตอนนั้นก็ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลงไปนอนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่ ก็นอนตึงๆกันนี้แหละจะนอนเป็นภาพที่นอนติดกับมอเตอร์ไซค์ ก็ทั้งชุดนี่แหละชุดตัดยางมีอะไรมีถังยางอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้นเองค่ะทางญาติเขาเข้าไปเจอหรือยัง
ช่วงนั้นช่วงก็ประมาณแป๊บเดียวนะประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีญาติเขาก็ไปถึงเพราะมันอยู่ใกล้บ้านกับที่เกิดเหตุนี่ประมาณสองร้อยเมตร
เพราะว่าตอนที่ซีเรือ แกก็เหาะตัดยาง ซีว่าลุงนะ ตัดยางตั้งแต่เพราะว่านี่ แต่ว่าเรื่องปืนไอ้ปีก็ไม่ได้ยินเลยนะขนาดว่าไม่ไกลบ้านนะไม่ได้ยินนิดเดียวเลย
อืม อืม
แกป่าวัวได้ไปลำก้นแต่ว่าแมนซึ่งก็ต่อไปตัดยางกันทั้งสองคนก็ ซี่ขึงเพราะว่า อ่าน่ะ อานแกมาแกโรงมาคนนั้นตู่โบแกว่าปอนตุยิง
ไม่พบปลอกกระสุนปืนไม่มีประจักษ์พยานพฤติการก่อเหตุตำรวจเชื่อ มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวถูกให้น้ำหนักมากที่สุด
นอนหายอยู่ติดรถเลยติดรถ อยู่บนรถเลยอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
สองศพด้วยกัน
ศพเดียวภรรยาส่งโรงพยาบาลทุ่งสงแล้วก็เสียชีวิต ก็เสีย เกือบทันทีทันใดเหมือนกันเสียชีวิต ไม่พบอะไรเลย ตรวจที่เกิดเหตุซ้ำสองรอบสามรอบ
เชื่อว่าจุดยิง ห่างจากตัวคนตาย
ประมาณแปดเมตร คิดว่าน่าจะเป็นลูกซองเพราะว่ามันกระจายกระจายไปกระจาย
ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวเมื่อข้อมูลเชิงลึกพบว่าเมื่อสิบปีก่อนนายอัมพรผู้ตาย เคยถูกเพื่อนบ้านใช้ปืนลูกซองยิงจากปัญหาส่วนตัว แต่ครั้งนั้นกระสุนพลาดเป้าเพียงเฉี่ยวผ่านท้ายทอยไม่ถึงกับชีวิต ชายคนที่ว่าถูกเชิญตัวมาสอบปากคำเขายืนยันไม่ได้ก่อเหตุ ตรวจสอบไม่พบคราบเขม่าวดินปืนตามร่างกายของเขาสอดรับกับญาติผู้ตายยืนยันไม่เชื่อเป็นฝีมือเขาที่ก่อเหตุตำรวจปล่อยตัวเขาไป
สามปีแล้วตอนนั้นที่พ่อตัวเอง ประเด็นนั้นก็อันก็ได้พูดกันแล้วได้เคลียร์กันตกลงหมดแล้ว ซึ่งคนคนที่ทำตอนนั้นมันแก่แล้วคนนั้น
มันเมื่อก่อนนู้นมันมีเรื่องกันทีหนึ่งแต่มันนานแล้วนะ
อืม
มันนานมากแล้ว เขามีเรื่องขัดใจกันกับไอ้คนข้างบ้านเนี่ยเนี่ยกันเรื่องไอ้เรื่องผู้หญิงอะไรนี่แหละ
ค่ะ อา
ครั้งหนึ่งแต่มันนานมากเลยนะ
อืม
นานมากเลยเพราะ
ซึ่งมันจบไปไหมคะเรื่องนั้น
เรื่องนั้นมันจบกันนู่นเลยตั้งแต่ตอนนู้นแหละ
ค่ะ
ที่ว่าตั้งแต่ประมาณสิบปีก่อนนี่แหละที่มันมีเรื่องกันนี่แหละใช่ไหมมันนั้นถึงได้พกปืนอยู่ตลอด
ค่ะ อืม
แต่ถามว่ามันมันก็พกปกตินะไม่ถึงกับระวังตัวอะไรมากมาย
ค่ะ อืม
เพราะว่าคนถ้าระวังตัวจริงๆอ่ะ มันจะต้องไม่ไปกรีดยางตอนหัวรุ่ง
ค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยจะต้องเก็บตัวทีนี้ปกติมันก็ไปปกติไปกรีดยางหัวรุ่งปกติธรรมดาเพราะนั้น
อืม
ถ้าคนที่ว่ามันมีอะไรเขาเรียกคนที่มีศัตรู เขาต้องไม่ไป ไงโดยปกติ
ผู้ตายเคยเป็นหัวคะแนนให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ความขัดแย้งเรื่องการเมืองท้องถิ่นอาจสร้างความไม่พอใจให้ผู้สมัครฝั่งตรงข้าม
มันมีอยู่เรื่องเดียวเรื่องนั้นแหละเรื่องที่บอกกับผู้กำกับไป
แต่มันก็นานแล้วนะคะพี่
มันไม่นานประมาณสี่ปี
มันก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณอะไรไหมคะพี่
ไม่มีเลย
การพยายามที่จะสอบถามข้อมูลในเชิงลึกนะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากอะไรเพื่อจะได้พนักงานสอบสวนทางแขกฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะได้มีวงแคบเข้าในการที่จะสืบหาตัวคนร้ายสำหรับในเรื่องข้อมูลนั้นก็ได้มาในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องจะต้องมานำมาทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจและทางอำเภอนะครับก็จะได้มาวิเคราะห์ในเรื่องข้อมูลแล้วก็ ตั้งประเด็นเพื่อที่จะ มองไปสืบหาตัวคนร้ายให้ได้ก็ก็ส่วนหนึ่งเขาก็ให้กับตำรวจโดยตรงอีกอีกในในส่วนหนึ่งก็ผมในฐานะนายอำเภอก็พยายามติดตามเรื่องนี้อยู่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนื่องจากว่าในการที่จะเอาคนร้ายให้มารับผิดนั้นมันก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องกระบวนหลักฐานพยานแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับถ้าเผื่อว่าเราไม่มีหลักฐานเพียงพอ มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายเขาได้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการเรื่องนี้ครับ
แนวทางการสืบสวนที่ยังมืดมน แม้จะมีสัญญาณพอให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นฝีมือใคร แต่เมื่อยังไร้หลักฐานทิศทางไปถึงตัวคนร้ายจึงยังมองไม่เห็น มันทำให้ครอบครัวหวั่นใจ ว่าจะไม่สามารถจับตัวฆาตกรได้ ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกกับความสูญเสียเสาหลักในครอบครัว
ไม่มีร่างไม่มีอะไรเลยไม่ไม่มีอะไรเลยที่ว่าเป็นร่างว่าแกนี่ไม่มีเลย ธรรมดาคือแกก็ อยู่กับเราทุกวัน ทำข้าวให้กินกันทุกวันตามกันธรรมดาพอวันนี้กินอะไรตัวเจ้ากินอะไรกันแบบเนี้ย ไม่มีแกว่าเป็นร่างอะไรเลย แกก็ไม่เร่งถึงว่าไก่ติดที่ทำแกก็ไม่เคยเร่งแกก็ไม่เคยเร่งอะไรเลย ปีก็ตามมันว่าใจต้องเป็นใจปันนี้ใจเกลือนั่นแน่นึกกับตัวเองนะว่าใจใจก็ต้องตามกับกลัวเราปันนี้ได้ปันนั้นเนี่ย ก็ กาดต่างโผต่างเมปีก็ทำตัวไม่ตู้เลยไม่รู้อยู่ทำตัวดีคือ กาดรั่วหน้ากาด คนที่ว่า เพื่อ คนที่ว่า ทำให้ครอบครัวเราคิดกาดรั่วหน้าบ้านโผบ้านคือต่างโผบ้านต่างแม่บ้านตีเดียวเลย ปีก็ทำใช้ไม่ได้ ก็ก็ให้ตำรวจช่วยทำคดีนี้ให้กระจ่างแล้วก็ คือความหวังของผีฟ้าไว้กับตำรวจให้จับคนปิดให้ได้เร็วๆอย่ารับไม่เอาเป๊ะแต่ว่าเอาคนปิดจริงๆ
ผู้ตายเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทำให้ชาวบ้านสนใจ ว่าใครที่ฆ่าเขาการสอบปากคำพยานไปจนถึงผู้ต้องสงสัยที่ดำเนินไปแล้วกว่าสิบปาก ในชั้นนี้พอให้ตีกรอบบุคคลต้องสงสัย ประกอบกับอีกหนึ่งหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุเวลานี้มันถูกส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ชุดสืบสวนยังรอผลพิสูจน์ เพราะมันอาจเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่มัดแน่นว่าใครที่เป็นมือสังหารคดีดับสนองแค้น
พักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีฆาตกรรมช่างทองในจังหวัดกาญจนบุรีครับหลักฐานที่พบบนศพนะครับนำไปสู่การคลี่คลายคดีและจับกุมตัวฆาตกรมาดำเนินคดีได้ในที่สุดพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
วางแผนลวงฆ่าอำพราง ทิ้งรถลงน้ำราวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์